已婚男友 เพื่อนชายที่แต่งงานแล้ว 已婚男友 เพื่อนชายที่แต่งงานแล้ว 母亲，你知道孩子快三年了。คุณแม่ รู้ไหมลูก ลูกคบกับแฟนคนนี้มาเกือบสามปีแล้ว 母亲，你知道孩子快三年了。คุณแม่ รู้ไหมลูก ลูกคบกับแฟนคนนี้มาเกือบสามปีแล้ว 你跟阿尔夫的关系进展得怎样？ความสัมพันธ์ของลูกกับเขาไปถึงไหนแล้ว 你跟阿尔夫的关系进展得怎样？ความสัมพันธ์ของลูกกับเขาไปถึงไหนแล้ว 他有没有跟你谈到过结婚？เขาได้เคยพูดคุยกับลูกเกี่ยวกับการแต่งงานหรือไม่ 他有没有跟你谈到过结婚？เขาได้เคยพูดคุยกับลูกเกี่ยวกับการแต่งงานหรือไม่ 女儿当然谈到过，一开头就谈了。ลูกสาว แน่นอนค่ะ เราได้คุยกันตั้งแต่แรกคบกันเลย 女儿当然谈到过，一开头就谈了。ลูกสาว แน่นอนค่ะ เราได้คุยกันตั้งแต่แรกคบกันเลย 母亲，他当时怎么说？คุณแม่ เขาพูดว่ายังไงเหรอ 母亲，他当时怎么说？คุณแม่ เขาพูดว่ายังไงเหรอ 女儿，他说他已经结了婚。妈咪，我真真不信呀。ลูกสาว เขาบอกว่าเขาแต่งงานแล้ว คุณแม่คะ ลูกนี่ช่างโชคร้ายจริงๆเลย 女儿，他说他已经结了婚。妈咪，我真真不信呀。ลูกสาว เขาบอกว่าเขาแต่งงานแล้ว คุณแม่คะ ลูกนี่ช่างโชคร้ายจริงๆเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ